สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ สี่สิบสอง Garden Cafe and Resort ค่ะ ที่นี่เป็นรีสอร์ทสถานที่พัก เป็นคาเฟ่และเป็นร้านอาหารด้วยค่ะ เขาบอกว่าที่นี่จัดร้านได้สวยมาก และอาหารอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันค่ะ พิกัดของที่นี่นะคะ ถ้ามาจากตัวเมือง เลยแยกหนองหอยมานิดเดียวค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรก็ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันค่ะว่าที่นี่จะสวยแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาในร้าน เราจะสัมผัสได้ถึงความร่มรื่นเย็นสบาย ต้นไม้ที่นี่เยอะมากๆค่ะ และที่นี่เขาก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ซึ่งเหมาะมากค่ะสำหรับที่จะพาเด็กๆมาเล่นน้ำและมาทานข้าวกันที่นี่ค่ะ เราจะขึ้นไปชมวิวกันค่ะ เขาจะมีระเบียงอยู่ริมสระน้ำ ซึ่งมองเห็นวิวได้โดยรอบค่ะ วิวสวยมาก นอกจากวิวสวยแล้ว เรายังสามารถนั่งเล่นด้านบนนี้ได้ด้วยค่ะ เราจะไปชมโซนสวนกันต่อค่ะ ไปกันเลย ที่นี่ต้นไม้เยอะมาก เดินเข้ามาจะสัมผัสได้ถึงความร่มรื่นและเย็นสบายค่ะ ด้านในสวนนี้ก็จะมีโต๊ะให้เราเลือกนั่งได้ค่ะ ชอบมุมไหนเลือกนั่งตามใจชอบได้เลย และยังมีมุมให้นั่งชมน้องปลาคาร์ฟด้วยค่ะ และนี่คืออีกมุมหนึ่งของร้านซึ่งน่ารักมากค่ะ เราสามารถเดินเล่นในน้ำและนั่งเล่นชิงช้าตรงมุมนี้ได้ค่ะ และนี่คืออีกโซนหนึ่งของร้านค่ะ ซึ่งเป็นมุมน้ำตกสวยมาก มีน้ำตกด้วยค่ะ ที่นี่สวนสวยและบรรยากาศดีมากค่ะ น้องๆบริกรก็น่ารัก รู้สึกดีและผ่อนคลายมากๆ ต้องลองมาสัมผัสดูนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ นอกจากพื้นที่ outdoor ในสวนแล้ว เขาก็ยังมีพื้นที่ indoor ในห้องแอร์ด้วยค่ะ และนี่คือส่วนของกาแฟเครื่องดื่มและเบเกอรี่ค่ะ ซึ่งเป็น open air ห้องเป็นกระจกสามารถมองเห็นสวนได้ด้วย เราเดินชมกันทั่วแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะที่นี่สวยและร่มรื่นมากๆเลยใช่ไหมคะ อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยค่ะ อยู่แยกหนองหอยนี่เองค่ะ และสำหรับวันนี้ขอจบทริปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ